คนผมจะพาทุกคนมาดูไฟรอบคันยามค่ำคืนของ Tesla Model Y Juniper นะครับ บอกเลยว่าเหมือนยานอวกาศมากๆ โคตรชอบ อ่ะนี่คือด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟบาร์ยาวแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไฟที่เปิดตลอดนะ ส่วนไฟหน้าจะอยู่ด้านล่างนะครับ อ่ะพามาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็คือล้ำมาก เพราะว่าจะไม่ใช่แบบไฟท้ายที่มันออกมาตรงๆนะครับ มันจะเป็นไฟที่ออกมาจากด้านบนตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะสะท้อนออกมานะครับ ทำให้แบบว่า ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ดับไปละ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ นี่ครับ ก็จะมีไฟ ambient นะครับ เฉพาะรุ่นใหม่ที่เป็น Juniper นะครับ ตัวเก่าจะไม่มีนะ รวมถึงก็จะมีในรุ่นของ Model 3 Highland นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังจะมีจอหลังด้วยนะครับ สามารถเล่นอะไรต่างๆได้ ดูหนังแยก หรือว่าจะเล่นเกมจะอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ เจ๋งมากอันนี้ ตึงตึง โหลดเกมเนี่ย มีเกมให้เล่นเยอะมาก